ดาวศุกร์และดาวพุธนะคะโคจรได้มาตรฐานราชาโชค เป็นช่วงเวลาที่เขามาเป็นราชาโชคพร้อมๆกันนะสำหรับชาวกันนะคะก็คือตั้งแต่ 22 สิงหาคม ดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวเรื่องใดของชาวกันโชคลาภแบบไหนจะเกิดขึ้นรับฟังกันได้นะคะฝากกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาดาวขยับย้ายนะคะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของชาวกันนะมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะโคจรย้ายวันที่ 22 สิงหาคมนะคะโดยดาวศุกร์ก็จะเป็นเรื่องเงินทองนะคะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องความก้าวหน้าของชาวกันนะคะส่งผลในข้อที่1นะมันก็คือเป็นโชคจากดาวศุกร์นะคะในภพเรือนลาภะนะและยังเป็นราชาโชคด้วยนะคะคอนเซปต์ดาวราชาโชคนะคะก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มีมาเองนะก็คือเราไม่ต้องขวนขวายเยอะนะคะเวลามาก็จะมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะเนื่องจากความที่เป็นมาตรฐานดวงดาวในตำแหน่งนี้นะคะดาวศุกร์เป็นเรื่องเงินนะดังนั้นชาวกันก็มีโชคทางการเงินนะคะโดยช่วงนี้จะมีดาวพฤหัสกับดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือนกัมมะทำให้เรื่องราวโชคดีโชคเฮงทางการเงินเกิดขึ้นนะจากเรื่องผลงานของเรานะคะไม่ว่าจะหยิบจับทำสิ่งใดช่วงนี้ก็เกิดผลดีนะบางทีมันได้คนชื่นชอบชื่นชมนะคะการงานประสบความสำเร็จบางอย่างนะหรือว่าได้โชคดีได้งานนะคะได้งานที่ถนัดนะหรือเรื่องที่เราชอบอยากทำนะช่วงนี้ก็มีแนวโน้มได้สมดังใจนะคะเป็นโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะนะคะก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องความก้าวหน้าเรื่องเดินทางต่างประเทศนะหรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะดังนั้นชาวกันก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงระยะเวลาที่จะมีโชคดีเกิดขึ้นกับเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะใครเห็นก็อยากจะช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะมอบหมายเรื่องงานต่างๆให้หรือว่าก่อเกิดความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมต่างๆนะรวมไปถึงชาวกันนะคะก็มีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่อง เดินทางได้บางท่านมีเหตุเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศนะคะได้เดินทางไปทำงานแล้วก็แถมท่องเที่ยวหรือว่าได้เห็นวิวทิวทัศน์แปลกๆนะหรือช่วงนี้ ก่อเกิดเรื่องการลงทุนน้อยได้มากนะคะมีออเดอร์แปลกๆหรือว่ามีเงินที่เป็นโชคลาภโชคดีเงินฟลุกๆเข้ามาสำหรับชาวกันได้นะคะสำหรับความหมายโดยตรงของดาวศุกร์นะคะโดยความหมายดวงดาวเนี่ยเป็นดาวเรื่องความสุขนะคะเรื่องอาหารการกินเรื่องของสวยงามนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเจริญหูเจริญตานะเมื่อมาอยู่ในภพลาภะและยังเป็นราชาโชคนะคะจึงทำให้ชาวกันช่วงนี้ลองสังเกตดูว่าเราจะมีโชคอาหารการกินบ่อยขึ้นนะคะบางครั้งเราอยากกินอะไรมันก็ได้สมดังใจนะหรือมีคนนึกถึงเราเอาข้าวของมาฝากนะคะโชคดีประเภทของสวยงามนะเช่นอยากได้อะไรหรือว่าเล็งสิ่งใดไว้นะคะสิ่งนั้นก็เกิดลดราคาหรือมีโปรโมชั่นต่างๆทำให้ชาวกันก็มีโอกาสได้ของดีราคาถูกนะคะคิดสิ่งใดก็มักสมหวังในช่วงนี้นอกจากนี้ในเชิงชีวิตทั่วๆไปนะมันก็จะมีเหตุให้เรามีความสุขสดชื่นมากขึ้นได้นะคะชาวกันนะคะที่ผ่านมานะรับประทานอาหารไม่ค่อยอร่อยเนื่องด้วยปัญหาเชิงสุขภาพต่างๆนะหรือว่ากินไม่ค่อยลงนะคะช่วงนี้จะดีขึ้นนะเนื่องจากเราก็จะมีเหตุให้ รับประทานอาหารได้ดีขึ้น หรือบางทีมันก็จะมีเหตุอยากอาหารมากขึ้นนะทำให้ชาวกันก็จะมีสภาวะการ รับประทานการกินอยู่นะคะที่รู้สึกมันสดชื่นมากกว่าเดิมนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพุธก็โคจรเป็นราชาโชคและมหาจักรในช่วง 25 สิงหาคมไปนะคะ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวกันนะคะเมื่อเขามีมาตรฐานดีในภพเรือนวินาศช่วงนี้จึงเป็นได้นะคะที่โชคดีเกิดขึ้นกับตัวตนนะโดยดาวพุธก็เป็นเรื่องสื่อสารนะคะชาวกันนะคะที่ติดต่อเยอะนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับการประสานงานนะคะตัวเลขข้อมูลต่างๆถือว่าช่วงนี้มีโชคดีบางทีเราจะมีงานพิเศษเกิดขึ้นนะคะทำงานในเชิงโปรเจกต์ลับนะหรือกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างส่งผลเป็นเงินพิเศษนะคะก่อเกิดความสำเร็จในสิ่งที่เราทุ่มเทตั้งใจหรือว่าเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องข้อมูลการจัดเรียงเอกสารหรือหยิบจับทำอะไรที่มันยุ่งยากสลับซับซ้อนมีแนวโน้มสำเร็จได้นะคะเนื่องจากความเป็นมหาจักรก็คือมันเหน็ดเหนื่อยก่อนนะแล้วมันมีราชาโชครออยู่นะคะ ก็เกิดดาวคู่สื่อสารนะคะและยังมีความเป็นราชาโชคแฝงอยู่ในภพเรือนวินาศดังนั้นบางท่านจะมีเหตุติดต่อคนทางไกลได้นะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะหรือแม้แต่การเดินทางก็ได้นะดังนั้นชาวกันบางท่านเนี่ยจะมีโชคจากเรื่องเดินทางนะเพราะเดินทางไปติดต่องานนะคะหรือว่า ได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องทางไกลเกิดขึ้นนะคะได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่ๆนะคะเนื่องจากของเก่ามีปัญหานะหรือว่าแก้ไขเชิงระบบอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีนะคะทำให้แก้ไขผ่านพ้นนะหรือว่าเราได้อุปกรณ์ใหม่มาเสริมมาเพิ่มนะหรืออัปเกรดให้มันดีขึ้นนะคะเรียกว่าช่วงนี้มีโชคดีเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เทคโนโลยีเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะเป็นความหมายเรื่องราวการวิ่งเต้นนะคะติดต่อหรือดำเนินเรื่องราวต่างๆก็ได้บางท่านเนี่ย ติดต่อเชิงลับอยู่นะหรือว่ากำลังแก้ไขปัญหาเชิงเอกสารข้อมูลนะคะช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะประสบความสำเร็จนะเนื่องด้วยได้ข่าวดีที่รอคอยนะคะการวิ่งเต้นเจรจาหรือว่าประสานใดๆอยู่มีเหตุราบรื่นขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธหลังวันที่ 25 นะคะมีความเป็นราชาโชคดังนั้นก็ถือว่าชาวกันจะมีโชคดีนะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องตัวตนก็เกิดโชคดีนะคะแบบคาดไม่ถึงเนื่องจากดาวพุธก็ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะก็คือไม่ได้ตั้งใจนะคะเหตุบังเอิญนะทำให้ชาวกันก่อเกิดโชคลาภต่างๆนานาได้นะคะนอกจากนี้มันก็หมายถึงเรื่องของการใช้วาทศิลป์คำพูดด้วยนะคะชาวกันช่วงนี้หากพูดจาดีนะคะพูดเชิงบวกนะหรือมีเหตุต้องไปเจรจาไกล่เกลี่ยต่างๆหรือว่ามีแนวโน้มประสบความสำเร็จมีคนรับฟังนะคะก่อเกิดความสำเร็จจากเรื่องการใช้คำพูดการสื่อสารทุกรูปแบบนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นโชคที่ดาวอังคารนะคะโคจรมาทับลัคนานะที่ผ่านมาดาวเสาร์ก็โคจรเล็งสัมพันธ์ฝั่งตรงข้ามนะคะ23 สิงหาคมดาวเสาร์ก็โคจรหลบด้วยนะทำให้ชาวกันก็ถือว่าจากสภาวะการที่ดาวเสาร์เล็งลัคนาเป็นเรื่องดวงแตกทางโหราศาสตร์นะคะก็ดีขึ้นนะเช่นประเภท ความเครียดนะคะมีเหตุเรื่องศัตรูอุปสรรคอยู่บ่อยๆหรือมีคนมาทำให้เราเครียดนะคะหรือเรื่องการคบหาความรักไม่ค่อยลงตัวนะเมื่อดาวเสาร์เขาหลบไปส่งผลให้ชาวกันก็จะมีเรื่องความตึงเครียดความวิตกกังวลนะคะมันเปลี่ยนรูปแบบไปนะหรือบางทีมันก็จะทำให้เราหลุดออกจากสภาวะเก่าๆเดิมๆนะคะเนื่องจากดาวเสาร์ก็โคจรถอยหลังไปอยู่ในภพเรือนอรินะเรียกว่าหลบไปจากดาวอังคารนะคะดังนั้นเมื่อเหลือแต่ดาวอังคารที่เป็นมหาจักรทับลัคนานะคะก็ทำให้ชาวกันมีกิจกรรมเดินทางเข้ามานะคะหรือบางท่านก็จะมีหลายสิ่งทำให้เราหยิบจับทำนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดนะคะแต่เรื่องราวอุปสรรคศัตรูที่เป็นเชิงเจ็บเนื้อเจ็บตัวดีขึ้นนะคะอะไรที่เป็นเชิงอุปสรรคติดขัดนะหรือหยุดชะงักพักผ่อนพักฟื้นมันก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังควบคู่ด้วยนะเนื่องจากเมื่อดาวเสาร์หลบไปกลายเป็นก่อเกิดคู่ศัตรูใหม่นะคะก็คือพุธกับราหูนะคะเป็นเรื่องราวคำติฉินนินทานะคะคนเมาท์มอยว่าร้ายต่างๆเกิดขึ้นได้นะเนื่องด้วยในสังคมก็มีทั้งคนดีคนสนับสนุนในขณะเดียวกันบางทีเราก็จะอยู่ในสังคมที่เจอคนปากไม่ค่อยดีนะคะความคิดเห็นสวนทางนะหรือทัศนคติไม่ตรงกันได้นะคะการเงินการทองดีขึ้นนะคะเรียกว่ามีโชคมาเติมนะหรือบางทีก็ได้เงินฟลุกๆแปลกๆนะคะอย่างไรก็ตามมีเหตุลดทอนนะคะพร่องไปบ้างบางทีก็ถูกหักนู่นหักนี่นะคะหรือว่าได้มามักมีเหตุไม่คาดคิดเรื่องเงินนะได้มาก็เอาไปใช้จ่ายแก้ไขปัญหาต่างๆแต่ก็ถือว่าการเงินจะหมุนเวียนมีให้จ่ายนะคะช่วงที่เรื่องโชคดีทางอาหารการกินมีนะคะแต่ก็ระวังบางทีก็เจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะคะใครที่ใช้เสียงใช้คำพูดมากๆช่วงนี้เป็นได้ที่จะเจ็บคอนะคะไอหรือว่าเสียงแหบได้บางท่านนะคะก็มีเหตุไปทำฟันต่างๆทำให้ชาวกันนะคะถือว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็จะเป็นโรคภัยแนวนี้ในช่วงนี้นะคะสำหรับเรื่องโชคลาภโชคดีนะคะมีแนวโน้มเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะก็คือมีเหตุให้เราได้เงินนะคะบางครั้งก็เป็น ลาภลอยได้นะคะอย่างไรก็ตามมันจะเป็นคู่ดวงดาวศัตรูนะคะที่เกิดขึ้นทำให้ความคลาดเคลื่อนก็มีด้วยนะดังนั้นชาวกันที่ลงทุนระยะสั้นนะคะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคช่วงนี้จะเป็นได้ที่บางทีมันจะเคลื่อนเลื่อนไปอยู่ในเลขข้างๆนะคะหรือว่าต้องดักหน้าดักหลังสักนิดนึงเพราะบางทีเลขที่เราตั้งใจนะหรือสิ่งที่เราคาดหวังมันก็จะถูกทำให้คลาดเคลื่อนไปด้วยดาวคู่ศัตรูนะคะก็คือมันทำให้การคาดคะเนคาดเดาเนี่ยมันเลื่อนเคลื่อนไปได้บ้างนะคะเป็นช่วงระยะเวลานะคะที่ดาวการเงินนะคะและดาวตัวตนเป็นราชาโชคนะซึ่งมันก็หมายถึงเรื่องบุญเก่าสิ่งที่เราสะสมมานะคะย้อนกลับมาเป็นโชคลาภในช่วงนี้ดังนั้นมันจะมากน้อยอย่างไรนะคะหรือว่ามันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะในแต่ละท่านก็ขึ้นอยู่กับเรื่องพื้นดวงพื้นชะตาบุญภาวาสนาส่งด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกันขอให้ช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆท่านนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ